มันจะเสียคุณภาพ
มันเสียคุณภาพเพิ่นบ่ฮู้อาเปิ้มก็หลงไปกับเขาจะมาศึกษาใหม่
จ้ะ
จึงเข้าใจว่าอ๋อคนอีสานนี่กินข้าวถูก
จ้ะ
เขาจะล้างข้าวอย่างดีนะ
อย่างน้อยสามสี่น้ำนั่นเด้
อืมนั่นแหละ
การล้างข้าว
เข้าใจเนาะ
การล้างข้าวมีประโยชน์ยังไงนะคะคุณแม่ว่าจะเคาะ
อะไรคะ เอ่อ การล้างข้าวนี้คือว่า
จะเคาะเขาจะเคาะใส่
อันแรกก็คือเอาความสกปรกในข้าวออกใช่ไหมที่ปนเปื้อนมา อันที่สองก็คือว่า คนอีสานทำไมต้องล้างข้าวหลายครั้ง เพราะว่าแป้งแป้งในข้าวส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เกิดเบาหวานนะคะคนอีสานก็เลยล้างส่วนนั้นออกก่อน ก็กินคือมันเกินอ่ะนะเขาก็เลยล้างออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคนไม่รู้เป้าหมายลึกของคนอีสานว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ก็เลยบอกว่ามันเสียวิตามิน
ค่ะ
เราก็เลยไม่ล้างข้าวกัน
อืม
นี่อันความรู้อันนี้คือคนไต้หวันนะเขาบอกว่าคนไทยอ่ะเป็นคนปลูกข้าวแต่กินข้าวไม่เป็น คือละไม่ล้างข้าวไง
อืม ถึงข้าวพาสเจอร์ไรซ์มา เอ๊ย ไม่ใช่ ที่แบบว่าอยู่ในซอง เราก็ควรจะล้างเพื่อให้
โอ้ยมันไม่ได้สะอาดนะคะ
ส่วนเกินออก
สารเคมีทั้งนั้นเลยนะ
เออเออใช่ใช่
แล้วก็ล้างสิ่งสกสกปรกออก
ใช่ใช่ใช่
มันเคลือบอีกนะ
เลือกมา
มันเคลือบอีก
เคลือบกันมอด
เคลือบสารกันมอด
อืมใช่ ควรจะต้องล้าง
ทีนั้นต้อยต้อยเอาน้ำ
ยิ่งเม็ดเงา
ข้าว
ต้อยก็เอาต้อยเอาของวาง
เงาๆอ่ะยิ่งตัวดีเลย
ล้างข้าวซาวข้าวนะคะทำไมเราถึงต้องล้างข้าว
ล้าง อ่าโอเค
ล้างออกด้วย
ทำไมเราถึงต้องซาวข้าวเนาะ
ต้อยทำอันนี้ให้สะอาดเลยนะต้อยนะ
อันตรายมากเลย